เป็นไดบ่าวคำพองเพิ่นปลูกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาจะหดน้ำคือเว้าพี่น้อง ผู้เอาให้เด้ ข้อยก็จำเป็นต้องได้เอาเจ๊เพิ่นใส่หลัง ปลูกหั้นปลูกนี่กะ คือแมงตับเต่าออกลูกทางหลังนี่เด้อ ตายอยู่หั้น ปลูกผักกำพูก่อนพี่น้องเอ้ย พอได้กิน พอได้เวลา อ๋อ พด เฮาจั่งเอาปลาเข้าเข่งพี่น้อง แล้วก็สิเอาปลาลง ต้มยำของพ่อศรีวิไลเพิ่น ต้มยำลาวเลยพี่น้อง สวัสดีตอนแลงๆ พี่น้องเบิดสู่คนเนาะ มื้อนี้กะแม่สิได้กะได้พาพี่พาน้องมาปั่นมันพี่น้อง มันที่แม่สิได้เก็บยกร่องหั้นนะ เฮาก็ได้ปั่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ากับมันแดดแน่นะ บางสองสามมื้อนะมันครึ้มก็เลยบ่ได้ปั่นพี่น้อง ย้านฝนตกห้ำเนาะ แต่ว่าบ่าวศรีวิไลคำไพเพิ่นกะลงเฮียนพี่น้องเอ้ย นอนนำแม่เพิ่น มีแต่แม่สิได้กับบ่าวคำพองไอ้ไพ พ่อศรีวิไลเพิ่นนอนแต่ไฮ่พี่น้องเอ้ย แม่สิได้กะมีน้องชายมาซอยพี่น้อง เพราะว่าบ่าวศรีวิไลเพิ่นเข้าโรงเรียนก็เลยบ่มีผู้ซอยนะ เลยเอาน้องชายเพิ่นมาซอยปั่นมัน แต่ก็ว่าบ่ได้ปานใดดอกพี่น้องเอ้ย แม่สิได้ก็อยากขอขอบคุณเนาะ FC ทุกคนเข้ามากดไลค์กดแชร์กดกำลังใจกดติดตามให้แม่ศรีวิไล แม่สิได้ก็ขอขอบคุณหลายๆ ไปเบิ่งพี่น้อง แม่สิได้ปั่นมันว่าสิหลายส่ำใดเนาะ มันก็น้องชายเพิ่นมาซอยปั่นมัน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
กินหยังน่ะ
นะขอแห่
กินหมากถั่วแห่ ไอ้ไผ่เพิ่นก็มานำพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย ปลาลูกแม่เหรอ
นี่พี่น้อง ก่อนสิไปเบิ่งมันพี่น้อง มาเบิ่งกกหมากพริกแม่ศรีวิไลก่อนเบิ่งแน่ งามเด้พี่น้อง หมากพริกบ่าวคำพองเพิ่นปลูก แต่เฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย มันแดดแฮงนี่เนาะ นี่พี่น้อง มันแม่สิได้ก็หลายเติบเด้อพี่น้องเอ้ย ยกลงนะ เก็บเอาหั่นนะ หลายอยู่ โอ้ เหลืองัวกินพี่น้องเอ้ย เก็บบ่ทันแขวงัว ตอนเวลาเฮาไถแล้วนะ เพราะว่าตอนเฮาทันได้ไถนะ งัวมันควัดกินโลดพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนนั้นหลายอีหลีพี่น้อง อยู่ไร่เพิ่นก็เฮ็ดนำเครื่องปั่นมันต้น ให้เพิ่นมาปั่นซอยก่อนพี่น้องเอ้ย
ว่าเพิ่นจับ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ປັ້ນຕົ້ນເດີ.
ແຕ່ວ່າຊິປັ້ນແຕ່ເຫິງນະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຢ້ານຝົນມັນຕົກ ອັນນີ້ມັນແດດ ແລ້ວກໍເລີຍຊິພາກັນປັ້ນມ້ຽນຫັ້ນນະ ພໍໄດ້ຄ່າຂະໜົມບ່າວຄຳພອງເພິ່ນພີ່ນ້ອງ. ເປັນຄົນປັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວຄຳພອງ ແລ້ວກໍນ້ອງຊາຍ ແລ້ວກໍຄຳພອງມາຢູ່ນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ແນ່ນະ ບ່າວຄຳພອງເພິ່ນກໍປັ້ນ ແລ້ວກໍພໍ່ເພິ່ນ ກໍນ້ອງຊາຍຈະຊ່ອຍນຳພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ເຮົາຈະໄຂຝາມັນອອກພີ່ນ້ອງ ກະຈາຍອອກເບິດ. ໄອ້ໄຜ່ເພິ່ນກໍນັ່ງເບິ່ງຢູ່ ຈະມົມຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳບາຍນະ. ໄອ້ໄຜ່ເພິ່ນກໍພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີພໍ່ໃຫ້ເອົາມານຳ. ສຳບາຍພີ່ນ້ອງ ເຄື່ອງປັ້ນແມ່ຊິໄດ້ເປີດຝາອອກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ແນ່ມັນກະຈາຍອອກໄປເລີຍ. ມັນກະເດັນອອກຂ້າງນອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິຢູ່ປະມານໃນສອງພະຍາງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປີໜ້າຈັ່ງເລີ່ມໃໝ່ພີ່ນ້ອງ. ປີນີ້ນະ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືແມ່ຊິໄດ້ເວົ້າເນາະ ແມ່ຊິໄດ້ກໍບໍ່ໄດ້ມັນຄືເວົ້ານະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄດ້ເອົາບໍ່ພໍຢູ່ພໍກິນ ຫຍ້າມັນຫຼາຍ ຄືວ່າບໍ່ມີຜູ້ເຮັດໃຫ້ເນາະ ໄອ້ໄຜ່ຍາກ ໄອ້ໄຜ່ເພິ່ນຫັ້ນນະ. ບັດນີ້ນະ ໄອ້ໄຜ່ເພິ່ນໃຫຍ່ແລ້ວກະ ແມ່ຊິໄດ້ກໍຊິໄດ້ເສຍຫຍ້າຄັກໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນບໍ່ເຮັດກໍບໍ່ໄດ້ກິນເດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊີວິດຄົນເຮົາເນາະ ຕ້ອງເຮັດຕ້ອງສ້າງ ຈັ່ງໄດ້ກິນໄດ້ຢາກຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ.
อันบ่าวคำพองเพิ่นก็ฮุบมาใส่รถ เอามาทอกแต่พี่ นี่ก็พอเพิ่น
เบิ่ง
เอาใส่หัวมันยากพี่น้องเอ้ย เอาระบอกคล่องๆ
สบายดีป้าลูก
เอา รู้ดี <laughs> พี่น้องเอ้ย อากพี่น้องเอ้ย ตาโอ้มันแห้งนี่ก็คือ แล้วผ่านมันแล้วก็เพิ่นนอน ข้อยอยากสิไปหาปลูกหัวจิงเคอพี่น้องเอ้ย หัวจิงเคอข้อยเอามาหมู่บ้านเนี่ย มันค่ำก่อนพี่น้อง ข้อยก็เลยบ่ได้ปลูกนะ อันนี้ข้อยก็ตั้งใจว่าสิปลูกหัวจิงเคอ แล้วก็ผักกะพูพี่น้องเอ้ย ข้อยเอามาปลูกเมี้ยน พอได้อยู่ได้กินเนาะ ชีวิตครอบครัวเฮาเนาะ แรงง่าย เฮาเอามันจั่งสำบาย เฮามี ก็จนไอ้ไผ่เพิ่นนอนแล้วนะ แล้วก็สิไปส่งน้องชายอยู่ไฮ่แม่น้องกิฟนี่พี่น้องเอ้ย แล้วนอนบ้าน แม่สิได้ก็นอนไฮ่คือเก่าคือเดิมพี่น้อง จากแม่สิได้มาส่งน้องชายแม่สิได้ให้แม่น้องกิฟเพิ่นพี่น้อง แม่สิได้ก็สิได้มาปลูกหัวจิงไคพี่น้อง แล้วก็มีผักกำพูในพี่น้องเอ้ย ปลูกพอได้กินนั่นน่ะเนาะ เขาก็มาขุดขุมก่อนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนทำอิดแม่สิได้ว่าสิเอาออกไปปลูกแถวมันนะ แถวพุ่นพี่น้อง ปลูกแถวคันพายนะ แต่ว่าท่านเอาออกไล่พี่น้องเอ้ย หัวมันได้ เพราะว่าหัวเท่านั้นแม่สิได้กับท่านมีนะ เดี๋ยวแม่สิได้จะได้ปลูกไว้นี่ก่อน ให้มันแตกกกแตกกอ เฮาจั่งขยายออกอีกเนาะ ปลูกเต็มหัวเต็มสวนโลดพี่น้อง เฮาก็ขุดขุมไว้ก่อน ได้เฮ็ดเวียกแต่ยามเพิ่นนอนพี่น้องเอ้ย เพิ่นนอนนะแม่สิได้ก็ได้เฮ็ดเวียกนะ คือว่าเอาหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดคลิปไปนำ เอาลูกไปนำพี่น้อง ข้อยก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ แต่ว่าบ่ได้ไปไกลหรอก อยู่ตามไฮ่ตามสวนคือเก่าพี่น้อง
เนี่ยนี่ ตอง ตอง ตอง
ดาเอาไฟมานี่ล่ะ
เอาไฟ
กวดขี้หัวชุบนี่เว้ย
เด้อ
ปลูกไว้เพิ่มเว้ย
เด้อ ขี้หัวนั่น
นี่เด้ กวดน้ำมันนี่ไปไว้ เอาไฟมาใส่ ปลูกอ้อม ก่อนเฮาจะปลูกหัวจิงเคอ เฮาก็ต้องหดน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย หดให้มันชุ่มก่อน บ่าวสีวิไลกับเพิ่นนอนบ้านคือว่าพี่น้องเอ้ย นอนเขาโรงเรียน นอนนำแม่อูแต่เฮือนนอกพุ่นพี่น้องนะให้นะ ควายงัวมันหลายพี่น้องเอ้ย ก็แต่ว่านอนอยู่ไฮ่อยู่สวนคือเก่า เสียงเศร้าโฟๆ พี่น้องขุดขุม อันนี้ก็ผักไข่ทอง อันนี้ก็ผักกระปู ไข่
ผักไข่ทอง
อันนี้ผักไข่ทอง
ใช่ไหม
อ่ะ เอาอันนี้ไว้กินอ่ะ
นี่ผักไข่ทองอ่ะ
เออ อันนี้ผักขนมจีน อันนี้ เอาไปไว้ใส่ต้มใส่แกงตัวนี้อ่ะ อันโตชีมันบ่มีฮากพี่น้องเอ้ย ขอกระแยกออก เอาไว้ใส่ต้มใส่แกงหั่นนะ
ว่าเนี่ย เนี่ยไอ้มุมน่ะ เห็นหมูก็แล่นไป
สิเด้อ เห็นเธอ
เห็นหมูก็แล่นไป
เห็นเจ้า ปลูกก่อนพี่น้องเอ้ย
นี่ผัก
ปลูกถาฟ้าถาฝนนี่แล้ว
อันนี้ผักไก่ทองบ่แม่
เออ ผักไก่ทองจะปลูก
ปลูกซะ
ผักหยังเอามาปลูกเบิดนะ บัดแต่แนวกินเป็น ปลูกแต่ไฮ่แต่สวน นี่ก็หัวข่า ปลูกอยู่นอกน้ำ ปลูกอยู่พี้น้ำ อันนี้ไปเขาไผ่ ลงปลูกก่อน
ต้นออก
ต้นออก ปลูกสิได้หลาย เอาหดน้ำไปเด้อ
เต็ม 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 เต็ม
ก่อนเฮาจะปลูกก็หดน้ำไว้ก่อน
เต็ม เต็ม เต็ม
นี่บ่มีหัว เอาไว้แกง ใส่ต้มใส่แกงเด้ ปลูกแต่โตมันมีหัวพี่น้อง เพราะว่าเฮาต้องหดน้ำก่อนเด้พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่หดน้ำมันบ่ชุ่มนะ มันสิได้ชุ่มทั้งลุ่ม แต่ว่าแม่สีวิไลสิมักอยู่สวนอยู่ไฮ่เด้อพี่น้องเด้อ ไฮ่คือเก่าคือเดิม เผาเบื่อเผานาย ชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตแม่ลูกอ่อนก็ได้เท่านี้ละ บ่ได้หลาย แต่อยู่ไฮ่อยู่สวนคือเก่า โย ไปไกลบ่ได้ ไอ้ไผ่เพิ่นทันได้ใหญ่ เป็นไดว่ากำโพงเพิ่นปลูกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาจะหดน้ำคือเว้าพี่น้องเอ้ย มันชุ่มคน จึงสิปลูก มันจึงสิบ่ตาย ສວນເຕັມໄຮ່ ໜ່ວຍໃຫຍ່ໆ ແມ່ນໝາກແຕງໄທ ປູກມັນເຕັມສວນນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຫຼືອກິນກໍຂາຍ. ໄດ້ຫຼາຍແລ້ວບໍ່? ໄດ້ຫຼາຍ ໄມ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກປູກຫົວສີໄຄແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາເຮັດປູກຜັກກຳພູພີ່ນ້ອງ ຄືວ່າຜັກອີເລີດນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາກໍຊິເອົານ້ຳຫົດຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ເຮັດທາງເກັບໝາກຖົ່ວນີ້ແລ້ວ.
ວ່າ ເອົາດູ
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ພໍຕື່ນແລ້ວກໍຢູ່ຫຼັງໂລດພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ມີຜູ້ເອົາໃຫ້ເດ້ ຂ້ອຍກໍຈຳເປັນຕ້ອງໄດ້ເອົາເຈະເພິ່ນໃສ່ຫຼັງ ປູກຫັ້ນປູກນີ້ກະ ຄືແມງຕັບເຕົ່າອອກລູກທາງຫຼັງນີ້ເດີ. ຕາຍຢູ່ຫັ້ນ ປູກຜັກກຳພູກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍໄດ້ກິນ ພໍໄດ້ເວລາຝົນຕົກຟ້າລົງມີຮວກນະພີ່ນ້ອງເນາະ ປິດກິນເນາະ. ງາມແທ້ງາມມາຜັກກຳພູກະ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ຢູ່ຂ້າງຫຼັງເດີ ໄຟເດີ ໄຟບອກໃຫ້ຕື່ນ ຕື່ນແລ້ວມັນຈະເປັນແບບນີ້ລະ ຢູ່ຂ້າງຫຼັງນີ້ລະ ຢູ່ຂ້າງນອກຂ້າງຫຼັງໄປ ຄັນບໍ່ເຮັດກໍບໍ່ໄດ້ກິນ. ພໍຊິໄດ້ລາວກໍເຮັດວຽກລາວພີ່ນ້ອງເອີຍ ລາວບໍ່ໄດ້ເອົາໃຫ້ນະ ຂ້ອຍກໍເຮັດວຽກຂ້ອຍ ເຮັດແບບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກນັ້ນເຂົາກໍປູກຜັກກະພູແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິໄດ້ເພິ່ນກໍໜຶ້ງເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ເປັນຄ່ຳແລ້ວ ເຫັນຫັ້ນເຫັນນີ້ຄ່ຳເອົາເອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ແນວນີ້ລະ ຊີວິດແມ່ລູກອ່ອນ ພໍ່ລູກອ່ອນ. ໜຶ້ງເຂົ້າກິນແລງກ່ອນ. ເຮົາຊິໄດ້ແລ້ວ ເຮົາກໍອອກຈາກວຽກແລ້ວ ຂ້ອຍກໍເອົາໄອ້ໄຜ່ເພິ່ນຢູ່ ບໍ່ມີຜູ້ເອົາໃຫ້ນະ ຄືເວົ້ານະພີ່ນ້ອງ ບ່າວຊິໄດ້ເພິ່ນລົງໂຮງຮຽນ ບໍ່ມີຜູ້ຊ່ອຍ.
ຈະເຮັດຈັ່ງໃດ ທັນນະນອນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ມີຜູ້ເອົາໃຫ້ເນາະ ເພາະວ່າບ່າວຄຳພອງກໍເພິ່ນເອົາໃຫ້ບໍ່ໄດ້ ສ່ຳກັນນະ ຊິເອົາຈັ່ງໃດເນາະ. ແມ່ ຈ້າງໃຫ້ຄົນກະເຖົ້າເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍຊິໄລ່ລາວໄປການເຂດ. ການຂຽດມາແກງພີ່ນ້ອງ ການແຕ່ຫົວຄ່ຳພຸ້ນລະ. ນັ້ນ ໄອ້ໄຜ່ເພິ່ນກໍ ພໍດີແມ່ຊິໄດ້ບໍ່ໄດ້ໄປການພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍຊິໄດ້ເພິ່ນໄປການ. ພານ້ອງຫຼິ້ນກ່ອນນະເອີຍ. ຫຼິ້ນທ່າໄດ້ຫຼາຍເລີຍ. ຢູ່ຫັ້ນ
ມັນຈະໄປຂຶ້ນດິນບລັອກ.
ຂຽດກໍມີ ປາກໍມີພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ຂຽດໄດ້ບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ຊິເຮັດຈັ່ງໃດກິນນີ້? ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃສ່ແປ້ງນົວ. ແນວໃນຊີວິດຈຸຂ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັນບໍ່ລູກນອນກໍບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນນອນກ່ອນ ຈັ່ງໄດ້ມາເຮັດກິນນັ້ນນະ. ນະພີ່ນ້ອງ ຜູ້ໃດກໍເປັນຄືແມ່ສຸໄລຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ຄືເວົ້ານະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄົນເຮົາ ຫົວຂ່າລົງໄປ ຫົວຕະໄຄລົງໄປ. ຫົວຫອມບໍ ໝາກເລັ່ນ ໝາກເລັ່ນກໍມັນຫ່ຽວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຝົນມາຕົກຫ້ຳ ຂ້ອຍກໍຕັກນ້ຳໄປກໍມັນໄກນະ ກັບຍາກໄອ້ໄຜ່ເພິ່ນແດ່ ບໍ່ມີຜູ້ເອົາໃຫ້ນະ. ຄືວ່າແຫຼະ ວ່າຊິໄລ່ເພິ່ນກໍລົງໂຮງຮຽນເນາະ ມັນຊິຍາກແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຜັກຫອມ ແນວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ພໍຊິໄດ້ເພິ່ນ ແມ່ຊິໄດ້ກະ ຄືວ່ານັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ຍາກໄອ້ໄຜ່ເພິ່ນກະລາວເປັນຄົນເຮັດກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບາດມື້ໃດໄອ້ໄຜ່ບໍ່ໂສກະຂ້ອຍເປັນຄົນເຮັດກິນພີ່ນ້ອງ. ລາວລ້າງປາຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
แต่ป้ากะลาวไปการเขียด แล้วลาวก็ตึกมาเลยนะ มันจะหมายพี่น้อง หนองพี่เจ้าเนาะ ตึกเอาคราวเดียวหนึ่ง คำพองเอ้ย คำพอง คำพองเพิ่นก็อยู่เถียงเพิ่นนำน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าน้องเพิ่นหลับ พี่น้อง ปลาลาวล้างเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าหม้อฟดสิเอาปลาลง หม้อก็ฟดแล้วพี่น้อง ลาวก็สิเอาปลาลง ใช่บ่คะ แจ่ว ใส่แจ่วนี่ก็แซ่บ ใส่ดู เฮ็ดหยังกัน อยากหัวมาเฮ็ดแดง เอาส้มไปเด้อ ใบชะมง เพิ่นก็ไปหาใบหมากส้มมาซื้อพี่น้องเอ้ย นี่มันกลางนี่พอสิได้ มันก็เอาใบสมโฮงมาใส่พี่น้องเอ้ย ให้มันส้มมันนะ เพราะว่ามันจะเป็นใบส้มๆ เด้ โอ้โห พี่น้อง ต้มยำของพ่อศรีวิไลเพิ่น ต้มยำลาวเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดธรรมชาติพี่น้อง โดยบ่มีหมากนาวก็ได้พี่น้องเอ้ย ต้มยำนี่ เฮาแค่เอาใบสมโฮงมาใส่ พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกัน ต้มยำปลาพี่น้อง ต้มยำปลาเข็ง
มาเด้อพี่น้อง มื้อทุกคนเด้อ
บ่าวคำไพ บักคำพองเพิ่นก็นอนแล้วพี่น้อง เพิ่นกินแล้วแล้วนะ เพิ่นได้จี้ข้าวจี่เพิ่นพี่น้อง โอ้
เดี๋ยวนะ
ไปแม่ ไปไล่ ไปไล่งัวไป ขนาดกลางคืนก็งัวติ้งติ้งอยู่พี่น้องเอ้ย ไอ้ไผ่ไปนอนเลยจะเอ๊ะสว่างสว่าง โอ้ย แซ่บน้ำมันใช่ไหม กินข้าวสองคนเนาะ บ่คือพวกว่าวสีวิไลเพิ่นอยู่ โอ้ เป็นอันนี้แหละพี่น้อง ได้ก็กินข้าวได้แล้วนะ แม่สีวิไลก็อยากขอขอบคุณเนาะ เอฟซีทุกคนเข้ามากดไลค์กดแชร์กดกำลังใจกดติดตามให้แม่สีวิไล แม่สีวิไลก็ขอขอบคุณหลายๆ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ คลิปหน้าก็ได้พบกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้